สวัสดีจ้า มาเอาหิมะลงจากไอ้ greenhouse จ้ะเดี๋ยว greenhouse สิพัง เพราะว่าพลาสติกบ่แข็งแรงบ่ได้ไอเอาพลาสติกตรง greenhouse ออกจ้ะบ่ได้รื้อบ่ได้รื้อออก ก็เลยย่านไอ้พลาสติกพัง หิมะตกเยอะมากเลยจ้ะปีนี้แฟนเฮ็ดที่เคลียร์ลง เคลียร์ทุกอาทิตย์ได้จ้ะเนี่ย เคลียร์ลงทุกว่าทุกอาทิตย์มันสั่นมันสิหักนะ เพราะว่าเดี๋ยวพลาสติกมันสิขาดจ้ะหิมะเต็มเลยจ้ะขาวอกโลกอยู่จ้ะนั่นก็เป็นหลังคาบ้านจ้ะ หลังคาบ้านอยู่ฟินแลนด์ต้องเฮ็ดรับน้ำน้ำหนักได้เยอะๆจ้ะอย่างต่ำก็สองหมื่นกิโล เพราะว่าเดี๋ยวมันสิหักจ้ะ เพราะว่าหิมะบ่แม่นเบาๆเด้จ้ะเนี่ย อันนี้มันก็ไหลลงมาหลายเทื่อแล้วล่ะ มันมีบางช่วงอากาศบวกกันจ้ะ พออากาศบวกมันก็สิไหลลงมา หน้าบ้านพุ่นก็เป็นทะเลสาบน้ำจืดจ้ะ ตรงนู้นมีคนมายามด่างอยู่เพิ่นใส่ด่างไว้ มีคนมาตกปลาใต้ไอ้ใต้น้ำแข็งจ้ะ หน้าบ้านน้ำก็สิลึกประมาณเก้าเมตรจ้ะ ลึกเก้าเมตร ตอนนี้น้ำแข็งหนาหนาบ่ถึงเมตรดอกจ้ะ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเซน รถแยะแล่นได้จ้ะ รถรถยนต์แล่นบนน้ำแข็งได้พามาเบิ่งหิมะลายจ้ะเกาะตามใบไม้เกาะตามกิ่งเต็มอยู่จ้ะต้นเบิดเหลือแต่กิ่งต้นไม้ไอ้ต้นมีมีมีต้นสนเลยจ้ะที่ใบบ่โลนต้นไม้อย่างอื่นใบก็โลนหมดจ้ะใบโลนหมดมีแต่ต้นสนเพิ่นบ่โลนเคลียร์ลงจากหลังคาอยู่ตรงที่จอดรถทั้งคุณไหนตรงเต็นท์ที่เอาเก็บเรือ เอาเก็บเรือ เอาเก็บฟืนก็สิไปเคลียร์ลงด้วยกันจ้ะย่านเต็นท์พัง จ้ะตามใบไม้ตาม ตามใบสนเต็มอยู่จ้ะ เคลียร์ลงก่อนจ้ะ เพราะว่ามัน หิมะหลายๆกันบ่เคลียร์ลงมันสิขาด ตรงนี้ก็เป็น สวนสตรอเบอรี่ของสมจ้ะปลูกสตรอเบอรี่ไว้เจ็ดปีแล้ว สงสัยปีหน้าจะได้โละถิ่มเพราะว่ามันอายุหลายแล้วจ้ะมันให้ผลผลิตพอดี จ้ะอยู่ใต้หิมะนี่จ้ะ เพิ่นบ่เป็นหยังได้จ้ะหิมะละลายเพิ่นก็ป่งขึ้นมาใหม่ คันหิมะเยอะก็ดีจ้ะ เพราะว่าต้น อันสตรอเบอรี่ต้นเบอร์รี่เฮาคล้ายๆได้รับความอบอุ่นจาก จากหิมะเนาะคล้ายๆเพิ่นได้ห่มผ้านะคันบ่มีหิมะเลยสิหนาวก็จ้ะ ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นสวนบลูเบอร์รี่ของสมจ้ะ ปลูกไป สี่ร้อยต้นปีที่แล้วจ้ะ ปลูกไปสี่ร้อยต้น จ้ะตรงนี้จ้ะ เอาตะข่ายล้อมไว้เพราะว่า กระต่ายหน้าหนาวเพิ่นบ่มีอาหารกินเพิ่นมากินในต้นบลูเบอร์รี่จ้ะ ก็เลยต้องล้อมไว้ จ้ะตรงนี้จ้ะ ไอ้ตามป่าที่ว่าไอ้ หิมะตกหลายๆแบบนี้ก็เฮ็ดไฟฟ้าดับได้เด้จ้ะบางพื้นที่เพราะว่า พอหิมะตกแล้วมันไปค้างอยู่ใบสนแบบนี้จ้ะ ไปค้างอยู่ใบสน อ่ามันเฮ็ดให้ไอ้ใบสนมันหนักเนาะรับน้ำหนักบ่ได้ ต้นไม้กิ่งไม้หักใส่สายไฟแหม แล้วก็เฮ็ดให้ไฟฟ้าดับเพราะว่าตามป่าตามหยังก็มีไฟฟ้าไปทั่วจ้ะ มีไฟฟ้าไป แล้วก็ไอ้พอนั่น หิมะมันก็ หนัก อ่ากิ่งไม้ต้นไม้ก็ล้มล้มใส่สายไฟ ไฟฟ้าดับจ้ะ ถ้าหน้าร้อนก็อันมีลมมีหยัง ลมแฮงก็เฮ็ดให้ต้นไม้หักก็เฮ็ดให้ไฟฟ้าดับคือกัน <laughs> หน้าหนาวก็เฮ็ดให้ไฟฟ้าดับจ้ะเพราะหิมะหลาย หิมะตกใส่ ตกใส่สายไฟแหมอืมหิมะไอ้ หลายๆอยู่ตามกิ่งไม้กิ่งไม้รับน้ำหนักบ่ได้ก็ ไอ้หักใส่สายไฟ ไฟก็ดับจ้ะ มาแล้วจ้ะลูกชาย <laughs> ลูกชายน้อยชื่อว่าน้องโยแอล ชื่อไทยชื่อว่าน้องตะวันจ้ะ หนูใส่เสื้อผ้าเองเหรอลูก เก่งจังเลย ใส่ดีไหม
Eemeli
อ่ะ
ei ole valmis.
ใครใครใส่ให้
Hänellä on pelkät sisävaatteet.
อ๋อ พี่ใส่ให้หนูไหม หรือว่าหนูใส่เอง เอาใส่เองเหรอลูก
Ihan totta. Ihan totta. Että hän pelaa puhelimen.
Mm. On se melkoinen.
Laittaisitko isän
ไปแล้ว <laughs> ไปเล่นหิมะต่อเพิ่นมีสไลเดอร์อยู่ทางพุ่นจ้ะพ่อเพิ่นเฮ็ดให้
Oh.
อยู่ด้านหน้าบ้านนะลมเลยขาโต้ยพุ่นนะ <laughs> หิมะ โอเค bye bye โยแอล สวัสดีครับ เดี๋ยวปีหน้าสิเอาไอ้พลาสติกลงจ้ะบ่ได้ต้องไอ้มาเอาหิมะบ่ต้องบ่ต้องมาเอาหิมะลงทุกอาทิตย์จ้ะ ปีหน้าสิรื้อรื้อผ้าผ้าคลุมกินเฮาผ้าคลุมโรงเรือนออกจ้ะเอาพลาสติกลงจ้ะสิได้สิบ่ต้องมาอั่นบ่ต้องมาไถหิมะลงสิทุกอาทิตย์จ้ะโอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าจ้ะ เดี๋ยวซอยแฟนเอาไอ้หิมะ เอาหิมะลงจากโรงเรือนก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ